โทรทัศน์รวมใจเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย เสนอ
พอแล้ว
แหมกำลังเพลิน
สวัสดีครับนี่คือรายการบ่ายซ่า
สวัสดีครับ บ่ายซ่าฮาเฮ
รายการของเราฮาเพื่อสุขภาพฮากับเจนี่ฟู้ดนะฮะบ่ายแก่ๆอย่างนี้มาฮากับผมเชษฐ์เชิญยิ้มนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 16 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ
ครับและผมโรเบิร์ตดอมดันช่วงหลังได้มา บ่อย
มาบ่อย
ครับผมก็รับชมพวกเราได้2ช่องทางเช่นเคยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพอใจ
ครับ
Channel หรือว่าเบาใจทีวี
ถูกต้อง
หรือบางคนทันสมัยจะดูทางออนไลน์
ออนไลน์ก็เข้าไปที่
www
แว็บแว็บแบมแบมโวยวายวับวับ
วาย
ไว
นี่ไงก็ www.pojaichannel.com นี่
ครับรับชมได้ฮะอยู่หน้าเน็ตรับชมได้ดูทางโทรศัพท์ก็ได้นะครับ
ครับผม
เราอยากเห็นคนไทยมีสุขภาพดีนะฮะหันมาดื่มเจนี่ฟู้ดเจนี่ฟู้ดบำบัดโรคร้ายได้หลายโรคนะครับ
ครับผม
ถ้าสนใจก็สั่งช่วงเวลานี้ทีมงานหยองลูกหยีจะไปส่งถึงบ้าน หรือสอบถามพี่หยองได้ตรงก็
นี่
0800224545 นะครับ
ครับผม
หรือว่าสั่งในช่วงพอใจชาแนลทุกรายการ
ระวังของปลอมด้วยบอกซ้ำย้ำเตือนกันนิดนึง
ครับถ้าสั่งในช่องของเราไม่มีของปลอม
ถูกต้องแล้วครับ
ครับผมรายการของเราฮาไว้ก่อนช่วงแรกช่วงแก๊กซ่าฮาเฮ
แก๊กซ่าฮาเฮ
ช่วงกักซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
ฮาไหมวันนี้มาแล้วเอาอะไรมาฮาไหม
ฮาดิ
ฮายังไง
นี่ไงแก๊กแรกบอกได้เลยว่าผมอยากบินได้
อยากบินได้ไม่ยากอยากบินได้
ทำไงครับ
พรุ่งนี้ตื่นแต่เช้าใส่บาตร
ถูกต้อง
ใส่บาตรเสร็จก็ไปที่ตลาด
ฮะ
ไปหาซื้อกระด้งมาตั้ง2 อัน
ครับแล้วก็
แล้วก็ติดบิน
<laughs> ไม่ใช่กระหัง
เอาเห็นตลกก็เล่นกันอย่างนี้
อย่าไปจำเขามาไปดูเขานี่ว่าเขาบินยังไงถึงอยากบินได้
ครับไปดูกันเลยครับ
ครับ
อะไร
พูดถึงรู้จักนกไหม
โอ้โธ่ทำไมไม่รู้จักนกฉัตรชัยนกสินใจนกจริยาผมรู้จักหมดอ่ะ
ไม่ถึงนกบินบินเนี่ย
โอ้โธ่
รู้จักนกเขาไหมรู้จักนกเขาไหม
ใคร นกเขานี่ผมรู้จักดีครับ
จริงอ่ะ
ผมก็เลี้ยงไว้
เฮ้ยมันนกขูเนี่ย
ไม่หนวกหูแล้ว
เวลามันขันเนี่ยมันขันมั้งอ่ะ
ไม่ค่อยขันพักเนี้ย
ทำไมอ่ะ
ไม่ค่อยได้นอนเนี่ยพักผ่อนน้อย สงสัยต้องกินเจนี่ฟู้ด
บ้านนกบ้านอะไรกินเจนี่ฟูดพูดถึงนกก็ดีนะเอ้ยผมว่าคนเนี่ยนะบางทีคนเนี่ยนะ แบบอยากมีลูกก็ไม่มีนะ
บางคนนี่รวยมาแต่ไม่มีลูกนี่อาภัพนะ
ใช่
ใช่ป่ะ
แม้กระทั่งนกสองตัวที่ผมจะเล่าให้ฟังเนี่ย
นกสองตัวเป็นไง
มันก็อยากจะมีลูกแต่มันไม่มีไง
อ้าวขนาดนกยังอยากมี
นกอยากมีลูกไม่มีก็ทำไงวะไม่รู้ทำท่าไหนก็ไม่มีลูกที
หลายท่านกก็คงท่าเดียวนั่นแหละ <laughs> ไม่ใช่คน
ใช่ ใช่ ก็มีวันหนึ่งก็บินไปหาอาหารกันสองตัวตัวผู้ตัวเมียก็บินไปพ่อกับเมียก็บินไป ไปเจอไข่เลย
ไปเจอไข่
ก็เอาไข่เนี่ยมาไว้บนรังที่อยู่บนยอดไม้
อ๋อเพื่อไปฟักอยากมีลูก
ไปฟักอยากมีลูกก็ประคบประหงมกันมาจนไข่เนี่ยฟักเป็นตัวเลี้ยงดูเหมือนลูกตัวเองเลย
อ๋อคือรักเลยฮะ
ก็รักเลี้ยงดูเลยก็บินไปหาอาหารบินไปบินมาเอาอาหารมาป้อนเงี้ยแต่นี้มันก็อยากจะบินแบบพ่อกับแม่มัน
โอ้มันบินไม่ได้สักที
ใช่มันก็ฝึกบินไงพอฝึกบินพอบินปุ๊บปุ๊บตกมาข้างล่างเงี้ย
โอ้โห
ตกมาข้างล่างมันก็ไต่ไต่ไต่ขึ้นต้นไม้ไปบนรัง ฝึกบินใหม่มันก็ทำเนี้ยโดดมาจะบินตกมาข้างล่างทำเนี้ยทุกวัน
บินไม่ได้
บินไม่ได้ทุกวันทุกวันจนไอ้นกตัวผู้ตัวเมียไอ้สองตัวเนี้ย
ทำไม
ก็เลยมาปรึกษากันไอ้ตัวเมียก็บอกพ่อพ่อเราจะบอกเขาดีไหมว่าลูกเราเป็นเต่า โอ้ย
เอาเต่าไปเลี้ยง
เอาเต่าไปเลี้ยงเนี่ย
โธ่บินกี่ชาติเขาบินไม่ได้
ไอ้นั่นก็บินเอาแต่หลังลงอย่างเดียว
<laughs> ฟันหลอว่ะตัวนั้นเต่า
ไม่ใช่เต่าเชิญยิ้มโอ้
อ๋อ
นี่ไงบอกแล้วว่าเอาเต่าเขามาเลี้ยงเหมือนเอาเมี่ยงเขามาอม
ถูกต้องเลยนะฮะ นี่ดูของผมนี่
เป็นไง
เขาบอกจับอะไรก็ละลาย
เฮ้ย
เคยจับแล้วละลายป่ะ
ยังไม่เคย
เมื่อคืนเนี่ยผมจับแล้วละลาย
ไปจับอะไรเข้า
หลังหมู่บ้านเขาเล่นไฮโลกันอยู่
อ่าฮะ
เอาไว้ต่ำผมจับไปหกสูง
<laughs> มันออกอะไร
ออกสามเอี่ยวอะเขาละลายเลยผม
การพนันไม่ดี
ไม่ดีนะการมันเลิกหรือยัง
เลิกแล้ว
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อพนันกัน ตลกอยู่เรื่อยเลยไปดูไปดูไปดู
ครับไปดูกัน
เมื่อวานนี้
ชี้หน้าไปเนี่ย
ฮะเมื่อวานนี้ชี้พุงไง
ชี้หน้า ไอ้ชี้พุงกันเลยอ่ะ
ลูกผมมาเล่านิทานให้ฟังเรื่องหนึ่งสนุกมากเลยนะคุณ
ถ้าเล่าให้ฟังสนุกกันผมมีรางวัลให้เลย
เรื่องจริงแล้วลูกผมมาเล่าให้ฟังเนี่ยผมขำเลย
จริงดิ
มีเจ้าเมืองอยู่เมืองหนึ่ง ต้องการให้ลูกสาวได้แต่งงานแต่ลูกสาวเป็นคนแปลกมหัศจรรย์มาก
คือ
มือของลูกสาวเขาเนี่ยนะจับอะไรก็แล้วแต่จะละลายหมดเลย
เฮ้ย
เรื่องจริง ก็เลยประกาศหาคนที่จะมาแต่งงานมีของอะไรมาให้ลูกสาวฉัน
เออ
และจับแล้วไม่ละลายเนี่ยเธอคือเนื้อคู่ของลูกสาวฉัน
โอ
โอ้มาทุกหัวมุมเมืองเลยมาเสร็จเรียบร้อยปั๊บเรียกลูกสาวมานั่งเลยคนแรกจะเป็นใครเข้ามาสิ
้ ครับ เออ
มาจากหัวมุมเมืองหนึ่ง
ครับ
มาถึงปุ๊บเอาเพชรก้อนขนาดนี้เลยเพชร
เออ
แสงปุ๊บปุ๊บปุ๊บอันนี้ครับเอามาถวายกับเจ้าหญิง
เจ้าหญิงเป็นไงรับไหม
เจ้าหญิงจับเพชรเลยพอจับปุ๊บละลายหายไปเลย
เป็นไงฮะ โอ้ย
ไม่น่าเชื่อ
เออ
คนต่อไป อีกคนเดินมาถึงเอาทองคำแท่งขนาดนี้
โอ้โห
ทองคำแท่งขนาดนี้เลย
สงสัยเป็นนิโก มาจากนิโก
มาจากซาอุ มาให้ปุ๊บเจ้าหญิงจับเลย
เป็นไง
ละลายหายไปเลย
ทองคำก็ละลาย
ละลายดิ
โอ้ตายแล้วใครจะได้ใครเป็นคู่เนี่ย
อีกคนนึงแม่หัวใสไง
อืม
ไม่เอาทองคำแล้วหยิบก้อนหินแล้วก็มาเลอะเลย
เอาอะไร เออ
องค์หญิงครับผมเอาธรรมชาติมาถวายก้อนหิน
เออก้อนหินเนี่ย
องค์หญิงจับก้อนหินเลย
เป็นไง
ละลายไหลเป็นน้ำเป็นโจ๊กไปเลย
โอ้ยตายแล้วก้อนหินเป็นโจ๊ก
หาย ละลายไงละลาย
<laughs> ไม่มีคู่ซะแล้วพวกเนี้ย
เละเลยมีอยู่คนนึงผู้ชายเป็นเด็กบ้านนอกคอกนามั้งผอมๆใส่กางเกงขาสั้นใส่เสื้อเดินมาถึงองค์หญิงครับช่วยจับของผมหน่อยนะครับมันจะละลายหรือเปล่าไม่รู้ก็ช่วยจับดูหน่อยนะครับ
เออ อืม เออ ครับ
ไหนแล้วของอยู่ไหนนะอยู่ในกระเป๋ากางเกงผมครับ
เออ
ทะลึ่งไหมเนี่ยไม่ทะลึ่งครับไม่ทะลึ่งองค์หญิงก็ยื่นมือหมดเลยล้วงไปในกระเป๋ากางเกงผู้ชายนั้นจับกำไปกำมา
ล้วง
ตกใจเลยเจ้าหญิง
ละลายป่ะ
เฮ้ยคุณพ่อเสด็จพ่อ
เออ
ไม่เห็นละลายเลยก็ยังอยู่ที่มือฉันอยู่เลย
เออ
พ่อเห็นเฮ้ยทะลึ่งหรือเปล่าออกมาดูได้ไหม
อืม เออ
ไอเด็กบอกได้ครับได้ครับเอาออกมาดูได้องค์หญิงก็ฟักมือปุ๊บพอแบมือเสร็จปั๊บกลายเป็น
อะไร
M&M
แล้วมันไม่ละลายอ่ะ
อ้าว M&M ละลายในปากแต่ไม่ละลายในมือ
มันละลายหลายอย่างนะในปากเนี่ยนะ
ดีเลยไม่ไปอมข้าวแค่จับ
โอเคจับอมอะไรอ๋อสายไหมนี่ก็ละลายในปากได้อมใช่ไหม
นะฮะ ใช่ ถูกต้อง
<laughs> อ่ะฮากันพอแล้วครับช่วงนี้พักดื่มเจนี่ฟูดสักครู่ช่วงหน้ากลับมา
มาแจกซ่า
แจกซ่าฮาเฮ
ฮาเฮ
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
เฮ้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 
เล
เละเละเละ
เอาพอแล้วจะเละกันใหญ่
แหมวันนี้อยากแจกให้เละๆตุ้มเป๊ะไปเลย
อ๋ออยากแจกเอาละครับกลับมาสู่ช่วงแจกซ่าฮาเฮ
ครับ ฮ่าเฮ
เอาละครับก็ซ้ำย้ำเตือนกันเป็นประจำนะฮะท่านใดโทรมาเล่นเกมกับเราแล้วได้ของรางวัลภายในอาทิตย์นี้ขอสงวนสิทธิ์เป็นอาทิตย์หน้านะครับ
ครับ
หนึ่งท่านต่อหนึ่งครั้งต่อหนึ่งวันห้ามปลอมชื่อปลอมเสียงนะครับ
ครับ
และขออีกนิดนึงขออยู่หน้าทีวีจริงๆนะฮะถ้าไม่ได้ดูรายการเราเราตัดสิทธิ์เลยนะ
แต่ ถ้าโทรมาแล้วยังไม่ได้รับของรางวัลก็โทรมาเล่นได้เรื่อยๆ
ครับผมทุกอาทิตย์เรามีแจกกันอย่างนี้นะฮะ
ครับผม
ไปดูกติกาและของรางวัลกันก่อนนะครับ
ถูกต้องครับ
กติกาแจกซ่าฮาเฮ เราจะมีแผ่นป้ายทั้งหมด 10 แผ่นป้าย ภายใน 10 แผ่นป้ายนี้จะมีเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ 5 กล่อง กล่องเล็กอีก 5 กล่อง เราจะทำการคล้าแผ่นป้ายทั้งหมด แล้วเลือกมาเพียง 3 แผ่นป้าย จากนั้นพิธีกรจะเปิดเฉลยให้ 1 แผ่นป้าย แล้วให้คุณผู้ชมทายต่ออีก 2 แผ่นป้าย ว่าหลังแผ่นป้ายนั้นจะเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องเล็ก หรือเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ หากตอบถูกทั้งหมด คุณผู้ชมจะมีสิทธิ์เปิดป้ายรางวัล 1 ครั้ง และแผ่นป้ายรางวัลทั้ง 5 ใบ มีรางวัลดังนี้ค่ะ กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงตรานาโนคอฟฟี่ 2 กล่อง มูลค่า 450 บาท เสื้อจากสโมสรเจนี่ฟู้ดสมุทรสงคราม FC เงินสด 1,000 บาท เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ดกล่องเล็ก มูลค่า 2,200 บาท และถ้าหากเปิดพบป้ายนายพลคนขอนแก่น รับไปเลยเงินสดจำนวน 2,000 บาท เริ่มโทรเข้ามาตอนนี้เลยนะคะ 026922818-9
เอาล่ะตอนนี้คุณโรเบิร์ตรับทราบกติกาและของรางวัลก็เรียบร้อยแล้ว
ครับผมนี่
โทรเข้ามาได้เลยเบอร์อะไรบอกเขา
ก็บอกได้เลยนะฮะ 026922818 ถึง 9 ครับผมก็รีบๆโทรกันมาเพราะหลายท่านจ้องอยู่หน้าจอทีวีแล้วก็ถือโทรศัพท์ด้วย
ครับผม ถูกต้องนะฮะ
เจนี่ฟูดสอย่าง
แจกอย่างเดียวถ้าไม่แจกนอนไม่หลับนะครับ ถ้าสนใจเจนี่ฟูดก็สั่งช่วงเวลานี้ทีมงานหยองลูกหยีจะไปส่งถึงบ้านนะหรืออยากคุยกับพี่หยองก็เบอร์ส่วนตัวเลย
ครับผม
0800224545 นะครับ
นั่นแหละครับแต่ถ้าเล่นเกมก็เหมือนเดิมเหมือนเดิม 026922818 ถึง
เมียน
9
692ครับผม โทรเข้ามาได้เลยนะฮะของรางวัลเราเอามาแล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
บังออนค่ะ
บังออนจากจังหวัดอะไรฮะ
นนทบุรีค่ะ
นนทบุรีเมื่อวานก็โทรมาใช่ไหม
ใช่
ไม่ได้ของรางวัลใช่ไหมคุณพี่
ใช่ค่ะ
ครับอยู่หน้าทีวีหรือเปล่าครับ
อยู่ค่ะ
รับชมทางช่องอะไรครับ
พอใจค่ะ
วันนี้ผมใส่เสื้อสีอะไรฮะ
สีน้ำเงินค่ะ
โอ
สีน้ำเงิน้
ยเล่นเกมได้เลยแบบนี้คุณบังออนกับคุณบังเอิญเชิญเลยจ้า
<laughs> โอเคมา ป้ายแรกเปิดแล้วนะครับเอาละครับป้ายแรกเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กนะครับป้ายต่อไปเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ค่ะ
อ่ะ
กล่องใหญ่คุณโรเบิร์ตเปิด
ขอให้ใหญ่นะครับคุณบังออน
และก็ใหญ่จริงๆเอาละ
ใหญ่ไหมเอาละ เหลือป้ายสุดท้าย
เจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับคุณบังออน
กล่องใหญ่ค่ะ
อ่ะ
กล่องใหญ่นะ
ขอให้ใหญ่นะจ๊ะคุณบังออนจ๋าคุณบังออนโอ้โห
แล้วแต่ดวงโอ้โห สายแรกก็ราบลื่นเลยนะครับ
ครับผม
อ่ะอยู่ที่ดวงฮะเงิน 2,000 ในพลรอแจกอยู่ป้ายไหนฮะเจนี่ฟูด 1 ถึง 5 ครับ
ป้ายที่สี่ค่ะ
ป้ายที่ 4คุณโรเบิร์ต
ป้ายที่ 4คุณจะได้รับอะไรคุณบังออนจ๋าโอ้โห
ว้าวโอ้โห เป็นเสื้อที่รัดตื้นของเรา
นี่ โอ้โห กล้าเล่น
เป็นเสื้อนะครับคุณบังออนนะฮะเป็นเสื้อจากสโมสรเจนิฟูดสมุทรสงครามนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวฝากเบอร์ไว้1 อาทิตย์เราจัดส่งให้ขอบคุณมากคุณบังออนสวัสดีครับ สายต่อไปโทรเข้ามาได้เลยนะครับสายต่อไปครับ ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
คุณอะไรครับ
นาลีค่ะ
นารีจากโคราชหรือเปล่า
โคราชจ้ะ
โคราชนี่อยู่ตรงไหนของโคราชเนี่ย
อยู่ปากช่องจ้ะ
อยู่ปากช่องเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปบวชน้องชายที่คลองไผ่ ไปเจอกันไหมวัดคลองไผ่
จ้าจ้า
จ้ะ
<laughs> อยู่นาโทรทัศน์หรือเปล่า
อยู่จ้ะ
อยู่นาทีวีเนี่ยคุณโรเบิร์ตใส่เสื้อสีอะไรวะเนี่ย
สีขาวกับสีเขียวจ้ะสองคน
สีขาวก็สีเขียวว่าคนโคราชตาบอดสีแล้ววะ
เดี๋ยวก็ไปคลองไผ่ไม่ได้กลับเลยแกนี่
อ๋ออาจจะไกลนะฮะ
ขาวจ้ะ
อะไรนะ
แบมือกลางมือจ้ะ
อะไรนะ
ว่าไงนะครับ
ว่าไงครับ
ฮัลโหล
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 คุณนารี
ค่ะ
จ้าอ่ะเล่นเลยคุณนาลีอ่ะป้าย
อ๋อ
จ้ะ
แรกนะครับเปิดแล้วเป็นเจนิฟูดกล่องใหญ่นะครับป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
เล็กจ้ะ
เล็กนะ
เล็กอ่ะขอให้เล็ก
ขอให้เล็กขอให้เล็กอ้าวเฮ้ย
เล็ก โอ้โห อ่ะแล้ว
ป้ายสุดท้ายคุณโรเบิร์ต
เป็นเจนี่ฟูดกล่องใหญ่หรือกล่องเล็กครับผม
กล่อง ใหญ่จ้ะ
กล่องใหญ่นะขอให้ใหญ่เด้อ
อ่ะ ขอให้ใหญ่นะครับขอให้ใหญ่
ขอให้ใหญ่ใหญ่จริงๆด้วย
ใหญ่จริงๆด้วยโอ้โห
เอาละครับสองสายราบลื่นนะฮะเอาละครับของรางวัลเราเจนิฟูด1เจนิฟูด2เจนิฟูด3เจนิฟูด5 ป้ายไหนครับ
ไง
สามจ้ะ
ป้าย3เด้อ
สามเอาละครับ
เปิดเลยเปิดป้าย 3
คุณนาลีเกจิได้รับไลนี่อับบ้า
ว้าว โอ้โห เป็นเจนิฟูดกล่องเล็กครับมูลค่า 2,200 บาทนะครับ ขอบคุณมากดีใจด้วยนะฮะอาทิตย์หน้าโทรมาใหม่สวัสดีครับคุณนารี
แม่
นะฮะโทรเข้ามาได้ด้วย2สายแล้วแต่ดวงนะฮะของเรามี10ป้ายเข้ากันไปนะครับท่านไทยถูกก็เปิดป้ายรางวัลง่ายๆนะครับ ก็โทรเข้ามาได้เลยนะฮะ 026922818 ถึง 9 นะครับ
รางวัลใหญ่ยังอยู่นะครับนายพลคนขอนแก่น
มาแล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ๋อ เดี๋ยวรบกวนปิดเสียงทีวีนิดนึงครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เบาเสียงทีวีด้วยนะครับ
ศรีพงษ์โคราชครับ
ปิยพงษ์โคราชอีกแล้วนี่
ครับ
โอ้โหทำไมโทรติดบ่อยแท้แก่เนี่ยฮะ
สองเครื่องครับ
สองเครื่องโอ้ใช่สองเครื่องเลยนี่คนบ้านผมฉลาดนะใช้สองเครื่อง
แฟนคลับพวกเรา
แฟนคลับอ่ะรับชมทางช่องอะไร
พอใจครับ
พอใจนี่
ครับ
วันนี้ผมใส่เสื้อสีอะไร
สีน้ำเงินครับ
สีน้ำเงินว้ายไม่ใช่นี่สีน้ำผักน้ำแรงจากน้ำผักน้ำแรง
สีคิ้วครับสีคิ้ว
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
สีคิ้วเนี่ย
ครับ
โอเคสีคิ้วสีคิ้วอ่ะแม่เล่นมุกเล่นมุกด้วย บอกว่าจะสีด้วยสีคิ้ว <laughs> ป้ายแรกเปิดเลยครับ เป็นเจนิฟูดกล่องใหญ่ฮะป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่เด้อขอให้ใหญ่ปิยพงศ์
กล่องใหญ่เอาขอให้ใหญ่กล่องใหญ่ขอให้ใหญ่โอ้โห
ปิยพงศ์โอ้ย เป็นกล่องเล็กเด้อไม่ได้จ้อยเดี๋ยววันจันทร์โทรมาใหม่นะขอบคุณมากวางสายให้สนิทสวัสดีครับ มาอีกแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรคะ
ศิวพรค่ะ
ศิวพรจากไหนคะ
สมุทรสาครค่ะ
สมุทรสาครใช่ไหมมหาไซแมนบอ
ถูกอยู่
<laughs> อ่ะรับชมทางช่องอะไร
พอใจค่ะ
พอใจชาแนลอยู่หน้าทีวีหรือเปล่า
อยู่ค่ะ
วันนี้พี่โรเบิร์ตนี่ใส่เสื้อสีอะไร
ใส่เสื้อสีขาวค่ะ
สีขาวนะชมพูพอไกลมันจะเป็นสีขาว
จ้าจ้าจ้าโอเค
<laughs> โอเคเล่นเลยป้ายแรกนะครับ เอาละครับนี่เป็นเจนิฟูดกล่องเล็กป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
เชิญครับ
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็กนะ
ขอให้เล็กนะจ๊ะ
เล็กไหมอ้าวโห
เล็กจริงๆด้วยเอาละเอาละเอาละ
เอาละอีกป้ายหนึ่ง
เป็นเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ค่ะ
กล่องใหญ่
ขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่ใหญ่โอ้ย
อย่าอ่อยเป็นกล่องเล็กนะคะไม่ได้ศิวพรขอบคุณมากวางสายสนิทเดี๋ยววันจันทร์โทรมาใหม่ มาแล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีครับ เกิดอะไรขึ้นครับสายหลุดนะฮะต้องขออภัยด้วยพยายามโทรมาใหม่นะฮะ
แต่เวลาโทรมาแล้วก็วางสายโทรศัพท์ให้สนิทนิดนึง
ถูกต้องฮะท่านใดยังไม่เล่นอ่ะคุณโรเบิร์ตเดี๋ยวช่วงนี้เราพักดื่มเจนี่ฟูดสักครู่นะฮะ
ครับ
ช่วงหน้าอย่าห่างโทรศัพท์รีบกดรอเลย
เรากลับมาต่อในช่วงแจกซ่าฮาเฮ
แจกซ่าฮาเฮ
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
บึดจับบึดจับบึดบึดจับบึดจับบึดจับบึดบึดจับบึดจับบึดจับบึดอุ้ย
โอ้โหเอวเคล็ดหมดแล้ว
แหมก็บอกต้องเชียร์กันหน่อยเพราะเจนี่ฟู้ดเราแจกฟรีวันนี้ต้องเชียร์
ถูกต้องฮะกลับมาสู่ช่วงที่2ช่วงแจกซ่าฮาเฮ
ครับ ฮ่าเฮ
มาเลยรับเร็วเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณอะไรครับ
วิเชียรครับ
วิเชียรจากจังหวัดอะไรครับ
ชลบุรีครับ
ชลบุรีนะรับชมทางช่องอะไรครับคุณพี่วิเชียร
พอใจครับ
พอใจอยู่หน้าทีวีนะ
อยู่ครับผม
ครับผมใส่เสื้อสีอะไรวันนี้
สีน้ำเงินนะครับ
โอเคครับ
โอเคสีน้ำเงินตรงเป๊ะแสดงสายตาดี
เชิญครับ
กระดุมดำครับกระดุมดำ
อะไรนะ
กระดุมสีดำ
โอ้โห
กระดุมสีดำโอ้โหนี่ชัดขนาดนี้เนี่ย
แม่ก็บอกแล้วพอใจชัดเป๊ะ
เป๊ะมากเอาแล้วกระดุมสีดำอยากให้ได้รางวัลเหลือเกินคนนี้นะฮะ
รอด้วยพี่
พูด โอเค
ป้ายแรกเป็นเจนี่ฟูดกล่องเล็กครับผมคุณวิเชียรป้ายต่อไปเป็นเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
เป๊ะ
เล็กครับเล็ก
เล็กอยากให้ได้อยากให้ได้อะ
อยากให้ได้นะจ๊ะคุณวิเชียรจ๋าอ้าว
เอาละเหลือป้ายสุดท้าย
เป็นเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
เล็กครับเล็ก
อ่ะขอให้เล็กนะจ๊ะคุณวิเชียรจ๋าคุณวิเชียร
เล็กนะแล้วแต่ดวงนะ โอ้โห เป็นกล่องใหญ่ไม่ได้นะพี่วิเชียรขอบคุณมากวันจันทร์โทรมาใหม่วางสายสนิทสวัสดีครับ แล้วแต่ดวงนะฮะอ้าวมาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรคะ
ธัญพัฒน์ค่ะ
ธัญพัฒน์จากจังหวัดอะไรครับ
กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพอยู่ตรงไหน
มีนบุรีค่ะ
มีนบุรีอ๋อมีนบุรีนะฮะ
แฟนคลับเลย <laughs>
รับชมทางช่องอะไรครับ
พอใจค่ะ
พอใจอยู่หน้าทีวีหรือเปล่าคุณพี่
ค่ะ
ครับวันนี้ผมจัดรายการกับคุณโรเบิร์ตคุณโรเบิร์ตนี่ใส่เสื้อสีอะไรฮะ
สีขาวค่ะ
สีขาวนะ
ต้องไปยอมเพื่อเสื้อตัวนี้
เอามันจะชมพู
อ๋อของ <laughs> ค่ะค่ะ
อะไรนะ โอเคนะคุณพี่เล่นเลย ป้ายแรกนะครับเปิดแล้วเป็นเจนี่ฟูดกล่องเล็กนะครับป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ค่ะ
ใหญ่
ขอให้ใหญ่นะจ๊ะ
ใหญ่ไหม โอ้เป็นกล่องเล็กไม่ได้จริงๆนะฮะขอบคุณมากนะครับคุณพี่สวัสดีครับมาอีกแล้ว
น่าเสียดาย ครับผม
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับ
คุณอะไรครับ
อภิสิทธิ์ครับ
ชื่ออะไรนะ
อภิสิทธิ์ครับ
อภิสิทธิ์ครับอ๋อไม่ได้ไปขึ้นศาลเอาคนละคนเนาะ
คนละคน
คุณอภิสิทธิ์ครับจากจังหวัดอะไรครับ
ชลบุรีครับ
ชลบุรีนะคุณพี่นะ
ครับ
รับชมทางช่องอะไรครับ
พอใจครับ
พอใจวันนี้ผมใส่เกงสีอะไรครับ
ฮะ
ผมใส่เกงสีอะไรวันนี้
ไม่ได้ยินเลยครับพี่
ผมใส่กางเกงสีอะไรครับ
เกงยีนนะครับ
กางเกงยีนอ๋อมันสีก็ขอบก็ขาผมอยู่
อ๋อโอเค
<laughs> เปิดเลยนะครับป้ายแรกนะครับ เป็นเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กนะครับป้ายต่อไปเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ครับ
ติ๊กตอกติ๊กตอกอ่ะกล่อง
ตรงเล็กครับ
เล็กนะ
เล็กขอให้เล็กนะจ๊ะขอให้เล็กนะจ๊ะฉลามชนโอ้โห
เล็กไหม อ๋อเป็นกล่องใหญ่ไม่ได้จริงนะคุณพี่ขอบคุณมากวันจันทร์โทรมาใหม่สวัสดีครับ
ครับผม
โอ้โหแล้วแต่ดวงนะฮะแล้วแต่ดวงของท่านเราอยากให้ได้ทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
ขวัญใจค่ะ
ขวัญใจจากที่ไหนครับเนี่ย
นครราชสีมา
นครราชโอ้โหคนโคราชบ้านผมอยู่อำเภออะไรครับ
ปากช่องค่ะ
ปากช่องอีกแล้วเนี่ยพูดปากช่องได้เปล่า
คนพูดไม่ได้จ้ะ
ทำไมพูดไม่ได้เราพูดให้ปากช่อง
อุ้ยตายเดี๋ยวก็ปากแตกละแก
รับชมทางช่องอะไร
พอใจค่ะ
อยู่หน้าทีวีไหมตอนนี้
อยู่ค่ะ
ผมใส่เสื้อสีอะไรวันนี้
สีน้ำเงินกับสีชมพูอ่อน
นี่สายตาดีเลยไง
นี่ อยากให้ได้รางวัลจริงเลย
เฮ้ยไม่ใช่ชมพูอ่อนอีกนะคนใส่ปัญญาอ่อนด้วย
เปิดป้ายแรก
เปิดเลยเอาละครับมา เป็นเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่นะครับป้ายต่อไปเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ครับ
ครับ
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็กนะกล่องเล็กกล่องเล็ก
กล่องเล็กก็ขอให้เล็กโอ้โห
เล็กเอาละ อยากให้ได้ทายให้ถูกป้ายสุดท้ายคุณโรเบิร์ต
อีกหนึ่ง เป็นเจนี่ฟูดกล่องใหญ่หรือเจนี่ฟูดกล่องเล็กครับ
กล่องใหญ่ค่ะ
กล่องใหญ่นะ
ขอให้ใหญ่นะจ๊ะ
ขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่ใหญ่ไหม
ไปละค่ะโอ้โห
เอาละครับโชคดีแล้วคุณ ป้ายไหนฮะของรางวัลเจนี่ฟู้ด125
เบอร์2ค่ะ
เบอร์2นะ
อ่ะ
เบอร์2นะครับอยากให้เจอในผลมากคนบ้านผมคนปากช่อง
คุณ ไม่ ก็เจออะไรครับโอ้โห
เบอร์โอ้ยครับโอ้โห
เป็นกาแฟนาโนครับผม
มูลค่า450 บาทนะครับ
นี่
โอ้ยหมดเวลาซะแล้วเดี๋ยวดูว่าในผลอยู่ไหนในพันอยู่ไหน
เฉลยสิ
ผมว่าอยู่ตรงนี้นี่นะครับเงินสด 1,000 บาท
และก็เป็นใครไม่ได้นอกจากนายพลคนขอนแก่นของเรา
โอ้โหไม่ได้จริงๆวันนี้เวลาหมดเวลาขอบคุณเจนี่ฟู้ดนะฮะผู้สนับสนุนหลักของเรานะครับ
ครับ นั่น
และก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยที่ติดตามชมรายการของเราด้วยดีเส
เสมอมาแม่
มอมา เดี๋ยววันจันทร์กลับมาพบกันใหม่วันนี้ผมเชษฐ์เชิญยิ้มนะครับ
ผมโรเบิร์ตดอกมะดันครับ
เราสองคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเราอีกมากมายพาชีวิตก้าวไปสู่ยังจุดหมายถึงเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็น่าลอง มองดูฟ้าฝูงนกกาเที่ยวหากินไป